สวัสดีค่ะ พบกับครัวบุญมาอีกแล้ว วันนี้เปิดมาก็เจอไส้กรอกเลย วันนี้เราจะทำเมนู เกี๊ยว ดอกทานตะวันนะทุกคน อย่างแรกเราก็ต้องมาหั่น ฮอทดอกของเรานะคะ ไส้กรอกหรือฮอทดอกของเราแล้วก็บั้งนะทุกคน บั้ง อย่างนี้ค่ะทุกคน ก็บั้งผ่านอย่างนี้นะคะทุกคน เราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อย่างนี้นะ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ลายขวาง นี่นะคะ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้เราทำ ปูห่มผ้า ปูอัดห่มผ้านะคะ เราซื้อเกี๊ยวมาทำใช่ไหมทุกคน แต่ทีนี้มันเหลือ เหลือต้องทำไง เราก็ต้องมาหาเมนูทำทุกคน นี่ เราก็ต้องเอามาทำเกี๊ยวทอด นะคะทุกคน เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะทุกคน เพื่อนๆ นี่คือฮอทดอกที่เราบั้งไว้แล้วนะคะทุกคน บั้งเป็นตะข่ายไว้ค่ะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ แล้วเรามาทำเกี๊ยวกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเกี๊ยวนะคะทุกคน อันเดียวเนี่ยค่ะ พับเข้าหากันอย่างนี้ค่ะ พับอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้กรรไกร นะคะ ตัดค่ะทุกคน นี่ ตัดแล้วแต่เราจะเอาถี่เอาไม่ถี่ขนาดไหนนะคะ ต่อค่ะทุกคน แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆจนหมดเนี่ยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาฮอทดอกนะคะทุกคน ห่อค่ะ ห่อเข้าไป นี่นะคะ ห่อเข้าไป หุ้มเลยนะคะ นี่ ห่อหุ้มอย่างนี้เสร็จนะคะ น้ำแตะทุกคน วันนี้ขออนุญาตใช้มือเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วเราก็แปะเข้าไปนะทุกคน แล้วเราก็กางออกมา นี่ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเอาไปทอดนะทุกคน นี่ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะทุกคน อันที่สองก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับแผ่นเกี๊ยวเข้าหากัน แล้วเราก็ ตัดแล้วแต่เราจะเอาถี่ ขนาดไหนนะทุกคน เอาคิดว่าสวยเลยนะ แล้วเราก็ฮอทดอกมาใส่นะทุกคน เอาฮอทดอกที่เรา บั้งไว้ มาพัน พันเสร็จนะทุกคนเอาน้ำทาช่วงสุดท้าย นี่แล้วก็จะได้อย่างนี้ค่ะทุกคน เราก็จะได้ดอกทานตะวันของเราสวยๆอย่างนี้นะคะ ดอกไม้เนี่ยค่ะ แต่แม่ครัวตั้งชื่อว่าดอกทานตะวัน <laughs> ก็จะเป็นดอกไม้อย่างนี้นะทุกคน เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะทุกคน ทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคน แล้วเราก็หุ้ม ก็น้ำมาแปะ เสร็จแล้ว ก็จะได้ดอกไม้แบบนี้ เราก็ห่อเกี๊ยวของเราเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ เราได้2จาน นี่ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยจ้า จ้า พอน้ำมันเริ่มร้อน เราก็ใส่เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะร้อนมากไม่ได้ทุกคน ทอดเกี๊ยว มันจะไหม้ เราต้องทอดไฟอ่อนๆ ทุกคนเห็นไหม เราเกี๊ยวลงไปทอดแล้วนะทุกคน นี่ค่ะ เราต้องทอดไฟอ่อนๆนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เกี๊ยวทอดดอกทานตะวันของเราหรือว่าดอกไม้ก็ได้นะคะ วันนี้แม่ครัวจะทานกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะทุกคน สวยไหมคะทุกคน ขอให้ทุกคนทานข้าวให้อร่อยนะคะ คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะคะ ขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโควิดค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ